สวัสดีครับพบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้เฮากะสิมา ในรูปแบบสร้างนะครับ มื้อนี้เฮากะสิมาตั้งวงกบนี่นะครับวงกบห้องน้ำมันสิเป็นบาน เจ็ดสิบเมตรแปดสิบนะครับ เฮาก็จะมาตั้งหม่องนี้นะครับ นี่เป็นห้องน้ำคือมื้อวานเฮาเดินท่อผมก็ลืมลงคลิปให้เบิ่ง ตัวนี้คือเฮาหาระดับ ระดับมาแล้วนะครับระดับจากวงกบตัวบ้าน นี่คือวงกบตัวบ้านนี่มันสิบานเก้าสิบสองเมตรนะครับเฮาก็หา นี่ครับจากระดับตัวนี้ จากระดับตัวนี้นี่หาลงมา ให้พื้นมันสิลดกันอยู่ประมาณ นี่ครับ จากพื้นตัวนี้ นี่นี่เป็นพื้นบ้านนะครับพื้นบ้านนี่กับพื้นห้องน้ำนี่สิห่างกันอยู่สามเส้น แล้วตัว slope ลงไปหุ่นจังอีกเทื่อนึงนะครับ ก็ หาทายระดับเนี่ยครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ทายระดับมาตาฝั่งนี้ แล้วก็ ทายระดับมาฝั่งนี้ บัดนี้ทายได้แล้วเราก็ วัดขึ้นไปนะครับ เป็น จากระดับพื้นขึ้นสี่เส้นระดับกระเบื้องขึ้นสี่เส้น ขึ้นมา หาตัวนี้เป็น เมตรแปดสิบเอ็ดนะครับ เมตรแปดสิบเอ็ดก็บวกเข้าอีกสี่เส้นเป็นเมตรแปดสิบห้านะครับเพราะว่าเราต้องเผื่อพื้นสี่เส้น ครับบัดนี้ก็ นี่ครับวงกบเดี๋ยวเรามาหาระดับครับบัดนี้ มาเก็ตถือ บัดนี้เราก็จะหาระดับ นี่ครับ เราก็วัดจากหัวตัวนี้มาข้างที่ วัดจากเส้นนี่ครับเมตรแปดสิบเอ็ดนี่หาเส้นระดับที่เราถ่ายมามันได้แปดสิบหกเส้นครับ นี่ครับได้แปดสิบหกเส้น เราก็ได้แปดสิบหกแล้วก็เราก็มาขีดตัวนี้ครับ นี่ครับ ซอยอยู่ใส่ ซอยอยู่ นี่ครับแปดสิบหกนี่เรามาชนตรงนี้กันนี่ ชนที่ประตูนี่นะครับ ชนที่ริมประตูที่ห้าสิเอา แล้วก็วัดลงมาแปดสิบหกเซน นี่ครับ แปดสิบหกเซนเขาก็ขีดไว้ ฝั่งนี้เขาก็เฮ็ดด้วยกันครับแปดสิบหกเซน นี่ครับแปดสิบหกเซน แปดสิบหกเซน ขีดไว้นะครับ แปดสิบหก บัดนี้เฮาก็สิมาวัดพื้นตัวนี้นะครับ พื้นตัวนี้ ที่มาจับเส้นระดับให้ที เอาไปทางใน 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 นี่ครับ เส้นระดับที่เฮาจับนะครับ บัดนี้เฮาก็ ชนลงพื้นนี่นะครับ ชนลงพื้น ชนพื้นแล้วก็นี่ครับ วัดขึ้นมาใส่เส้นระดับเฮา มันสิได้เก้าสิบเก้าเส้น นะครับ เก้าสิบแปดจุดเจ็ด แล้วก็ฟังทางนี้ ฟังทางนี้มันก็จะได้อยู่ นี่ครับ ร้อยเจ็ดมิล ครับ ร้อยเจ็ดมิล กับเก้าสิบแปดจุดเจ็ด ครับวันนี้เราก็สิมา ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันอยู่ทางใน ตัวนี้เป็นเก้าสิบแปดจุดเจ็ด นั่นเลยนะ เก้าสิบแปด จุดเจ็ด นี่ครับเส้นระดับ ตัวนี้ก็เป็น เมตรเจ็ดมิล ร้อย เจ็ดมิลนะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือเฮาสิตัดทิ้งนะครับ ตัวส่วนนี้มันติด มันพากลางไม้ค้ำพอดีนะครับเฮาเอาออก ครับบัดนี้ เฮาตัดได้ระดับมาแล้วเฮาก็มาตีตะปูยึดวงกบนะครับ ห่วย เอา คืองอดีว่ะ กระถอยออกไปอีกนี้ กระตัดได้ระดับแล้วนะครับสามเซน บัดนี้เขาก็สิมาใส่ ตัวนี้เขาตอกไว้ ตัวนี้เพื่อไม่ขาวแปะ แปะวงกบนะครับตัวนี้ก็นา นาวงกบ เส้นนี้นาวงกบเส้นนี้ไม่ขาวแปะเพื่อเทเอ็นนะครับ ตัวนี้เขาก็สิมาใส่นี่นะครับ เป็นจะอ่อนอยู่ดิ ครับบัดนี้เขาก็ ตีกิ๊กไปนะครับ นี่คือ เส้น เส้นที่แนวปูนนะครับ แนวก่ออิฐเฮา เฮาก็ต้องเพื่อออกมาเพื่อฉาบจังซี่นะครับ เพื่อฉาบออกมาจักน้อยหนึง ตัวนี้ก็ว่ามัน ว่ามันแต่งไว้ นี่ครับมาก็ตีหยุดก่อน ปูก็มีแต่ตรงๆ นะครับตัวนี้ นี่ร่องอิฐเท่ากับเพื่อ เพื่อเข้ามาประมาณเส้นเคิงนะครับ เพื่อความหนาของการฉาบ เพื่อความหนาของการฉาบ ตัวนี้ก็มีแต่ตะปูเก่า ยันไว้กิ้ง ตัวนี้เขาตีจิกไว้มันบ่เคลื่อนซื่อๆครับ นี่ครับบ่เคลื่อนแล้ว บัดนี้เขาก็สิมาดิ่งดิ่งหา ตำแหน่ง ครับบัดนี้เขาก็จะมาดิ่งเด้อครับบัดนี้ ดิ่งครับไป ไปเป็นเส้น หลุด หลุดแล้วนะ บ่ได้ เอาก่อนนะ ครับบัดนี้ ถึงขั้นตอนดิ่งนะครับบัดนี้ เราก็จะดิ่งให้ แนวตรงนะครับ เอา มันนี่กับคางนี่ มันกระดิ่งคือกันแหละครับลักษณะเดียวกัน เดี๋ยวเด้อ เอาได้ ครับ นี่ครับ ได้ดิ่งตัวนี้แล้ว บัดนี้ก็เหลือดิ่งหนานี่นะครับ อันนี้ บัดนี้เขาก็สิมาดิ่งหนานี่นะครับ หนานี่ ดันหัวไปทางคุณ เนี่ย อยู่อยู่แป้นเข้าไปทางผนัง เออสีมือตัวนี้ไปนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ครับผมก็สองปีครับ ครับบัดนี้เราก็เช็คความละเอียดนะครับนี่ คือที่นี่นี่ครับได้แล้ว มันสิได้น้ำกันสองทางเลยหน้านี้เราก็ดิ่งแล้วหน้านี้เราก็ดิ่งแล้วนะครับ ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คือการตั้งวงกบพื้นเอียงเฮ็ดจังไดให้มันได้ฉากนะครับ ให้ระดับมันได้ซ้ำกันก็ ถ้ามักจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับผม